สำบายดี สำบายดีเอฟซีทุกท่านทุกคน สบายดีตอนสวยๆ ตอนสวยๆ ขึ้นมาจากวัดแล้วก็ไปขอฝุ่น ขอฝุ่นขี้งัวนำป้านวล ขอไว้หลายมื้อแล้วมื้อนี้ไปขออีก ขอไว้หลายมื้อบ่ไปเอาจักเทื่อ สิเอามาใส่ผักแพวนี่เนาะ เอ้ย ทักทายสบายดีอยู่ทุกหม่องทุกบ่อนเด้อ พัดแต่ปลูกบ่ทันได้ใส่ฝุ่นจักเทื่อนี่ ใส่ฝุ่นผักแพว กะสิเทไว้นี่เลยเผื่อมีอัน สิมาขยายใหม่เนาะ ยามมื้อแลงสิมาขยายใหม่ ขยายออกมาอีก ให้มันเต็มหนานเลยเนาะ ก็มีด้านหน้าอีกสิเอามาใส่ อึบ มีผักเสริม ผักเสริมนี่สิเป็นผักเสริมขน บ่ขยายดอก ปลูกใส่ถางแหละ ได้สองถางแล้วเนาะ หาบคุหาบแข้ง หาบคุมาขอฝุ่น สิเอาเมืออีกหาบหนึ่ง สิเมือใส่ผักปัง นี่ฝุ่นขี้งัว ฝุ่นขี้งัวป้านวล โอ้ย อากาศฮ้อนฮ้อน หากะเริ่มมันใบไม้ติงแน่ ตักฝุ่นซะก่อนเนาะ เอาส้วนมาส้วนเอา งามงามฝุ่น เอาตัวมันแห้งมันจั่งบ่เปื้อน <laughs> ตัวเปียกก็บ่ยอมเอาอีกได๋ หาเอาตัวมันแห้ง มันจั่งเบาเนาะ เอาเต็มหาบเลย ผักปังก็บ่สู้อันกินปานใดดอก เฉพาะป้าเม้าเอง ดนๆ กินเทื่อหนึ่ง มันมีแล้วมันบ่อยาก <laughs> แต่ว่าพี่น้องเนาะ พี่น้องอยาก ผู้ใดก็มาแล้วก็เก็บไปกินเนาะ ทำบุญไปในโตพี่น้อง นี่ป้านวลก็ทำบุญไปในโต ฝุ่นเนี่ยนะ เอาฝุ่นไปใส่แล้วก็ คันบ่มีฝุ่นมันก็บ่งามอะ เครื่องปลูก ทำบุญไปในโตบ่ยากบ่ซ่า บ่ได้ซื้อพอกีบเนาะ บ่ได้ซื้อพอกีบพอบาทก็ได้บุญแล้วแหละ บุญก็คือความดี ความดีมีหยังก็แบ่งปัน ขี้ก็เป็นบุญ <laughs> โอ้ย เว้าเองหัวเอง ขี้ก็เป็นบุญติป้าเม้า ใช่ไหม ก็เป็นตั๊วเนาะ ขี้งัว ได้หาบหนึ่ง หนักเติบ โอ้ย มันสุ่ม มันก็เลยหนัก สิหาบรอดอยู่บ่เดะ บ่รอดก็ต้องรอดแล้วเนาะ สิเตรียมหาบก่อนบัดนี้ หาบฝุ่นมาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง หาบมาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วก็สิใส่เนาะ เบิ่งในเงารถ รู้สึกว่า ว้าย บ่ค่อยมีฝุ่นปานใด เอามาใส่ผักปังนี่แหละ ไปยายไปเนาะ ใส่แบบง่ายๆ ไปเลย ใส่พื้นที่นะ โอ้ย ยังกองทราย กองทรายอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวฝนตกมาก็คือสิงามกว่าเก่าอยู่ดอก กกมะฮุ่งต้นหนึ่ง เรียบร้อย เหือแตกเหือแตน ป้าเม้าเฮ็ดอย่าง <laughs> คักเลยเถาะ เทอื้อๆ ลง พาพี่น้องใส่ฝุ่นผักมื้อนี้ ใส่ฝุ่นให้มันงามเนาะ ยอดมันอยากน้อยล่ะ มันจืดฝุ่น คันมันได้กินฝุ่นยอดมันสิใหญ่อีกเนาะ คันหดน้ำก็ต้องหดยามค่ำ เบี้ยหยังนี่ เบี้ยหมากเสียบ เบี้ยหมากเสียบเกิดอยู่นั่นอีก จ่งไว้เลย ตัวใดมันสิได้กินหมาก จ่งไว้เลย งาม เริ่มงามละผัก ยอดโหระพานี่ขยายออกติดไวๆ เริ่มติดละ ผักปลอดสารพิษก็สิกูดๆ กีดๆ ประมาณนี้แหละ เพราะเฮาบ่ได้ฉีดยาเนาะ ใส่แต่ฝุ่นขี้งัว ฝุ่นขี้งัวกับฝุ่นขี้ควาย ฝุ่นขี้ควายก็เอานำสาวหลัง ส่วนขี้งัวก็เอานำป้านวลเนาะ เอามาปลูกผักนี่ พี่ๆ น้องๆ บ่มีก็มาเอาเนาะ ไปกินผัก ผู้ใดบ่มีเนาะ หมายถึงพี่น้องใกล้ๆ กันนี่เด้อพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็ถ้าเบิ่งไปนำกัน คือมาเปื่อยแบบนี้ สิเหลือจักต้นอยู่บ่ เปื่อย ปลูกบ่อยากเป็น ต้องเอาในมาหว่านบ่ หรือจั่งใดเนาะ แนะนำแหน่ แนะนำมาแหน่ ถ้าเบิ่งไปนำกัน อันนี้ทรงคืออยู่บ่พี่น้อง สีซื่นๆ อยู่เด้เนาะ คืออยู่ คืออยู่ อันนี้ก็งามๆ จักกกอีหยังลืมชื่อล่ะ ส่วนว่าใบขิงนี่ก็งามอยู่แล้วเนาะ เอาใส่แล้วมื้อก่อน กกอันนี้จักเป็นจั่งใด พันธุ์ตัวนี้มันอยากแข็งเด้ พันธุ์เฮือนสาวแพงน่ะอวบๆ พันธุ์ตัวนี้อยากกระเด็นพี่น้อง บางเทื่อก็สิได้เอาออกแหละ คันอยากกินก็สิไปเอาเฮือนสาวแพง เฮือนสาวแพงหลาย ผักแป้งนัวนี่ เดี๋ยวป้าเม้าคิดหาแนวปลูกก่อน เดี๋ยวสิขยายตัวใดออกข้างๆ นี่ จั่งสิเอาอันนี้ มันบ่เป็นตาแซ่บตานัวนะ มันกระเด็นอยู่ อยู่เฮือนสาวแพงนี่ขาวจุกดวก อวบอวบ คนละพันธุ์ หมู่บ้านป้าเม้าเงียบสงบดี เพราะว่าเมือไฮ่เมือนาเนาะ มันเป็นหน้าฝน คือแม่ใหญ่ แม่ใหญ่นั่งกกมอกอยู่ เลี้ยวไป ใส่ฝุ่นกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อ ป้าเม้าก็จะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเม้าแหน่ ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนที่เข้าเบิ่งเข้าชม พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ โชคดีมีความสุขสบายดี